สวัสดีทุกคน วันนี้เรากำลังจะไปไหนกัน
ข้างล่าง
เรากำลังจะไปส่องดูปลากัดกัน วันนี้มันมืดมากเลย ไปดูกัน เราเลยมีอะไรเป็นเครื่องมือ
ไฟฉายกับเค้ก
เรามีไฟฉาย เอาละ เราไปกันเลย ว้าว
ไฟดับ
ไปครับ
อันนี้ไฟดับ
ตรงนี้เออไปไปไปดูปลาของเรา
นี่มีปลากัด
ไหน ส่องไฟดิ ส่องไฟดูปลากัดดิ ส่องไฟสิ นี่ปลากัดของเรา มีกี่ตัว ว้าว ส่องดูดิ ส่องดูดิ
สองสาม
ส่องไฟมาดิ ว้าว
ห้าหก
ตอนนี้อยู่สมบูรณ์
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปดูปลา อะไรต่อ ปลาอะไรต่อ
อันนี้มันตายเพราะว่าทุกคนไม่เห็นนะ
อันนี้
แต่ทุกคนเห็นปลาตรงนี้นะเพราะว่าปลาของนิตาผ่าเพราะว่ามันตาย
โอ้โหปลาตายเลย ดูสิ ปลาอะไรตายเอ่ย
อ๋อปลาทองที่ต้องใช้ออกซิเจนนะ
อือหือ อืม จริงป่ะ
เห็นบ้าดูไหม
อ่ะ ไหนเจออะไรตายเจอ
บ้า
ปลาตาย
เห็นบ้าดูไหม
ไหนนี่ ไหนนี่
อืม
ว้าว นี่มันปลาดุก ปลาดุกอะไรล่ะลูก
มันต้องไปสนามบ้า
โอ้ นี่มันปลาดุกนี่เลย นี่ปลาอะไรนั่นล่ะ
บ้าอ๋อมีปลาหลายตัวนะจำชื่อไม่ได้อะจ้ะ
จริงป่ะ
บ้า
ปลาอะไรเจอ
ปลา
ปลา ไปเลย ต่อไปเราไปดูปลาฝั่งโน้นกัน
นี่ตรงนี้ที่ต้นไม้เลยนะ
เรามีปลาเด็กด้วยนะ ปลาเพิ่งคลอด ว้าว ไปเลยเพื่อนๆ
ไม่มี
ว้าว
ดาปู
ว้าว อันนี้อะไรเจ๊
ดาว
แคคตัสเหรอ
ดาว
แคคตัส
นี่ก็มีลุง
ไปเลย
ดาว
ไปตามเจอมา
ดาว
ว้าว ส่องไฟดิ ส่องไฟพ่อดิ นี่คือปลา ปลาตัวเมีย ฝั่งนี้บ่อนี้นี่บ่อนี้นี่ อันนี้เพื่อนๆครับ ตอนนี้
บ้า บ้า
น้องปลากำลังออกเป็นตัว ดูสิ
บ้าบ้า
ว้าว
บ้า
ปลาเล็ก
เอ๊ะ
ปลาเล็ก อันนี้ก็เหมือนกันครับ
เอ๊ะ
อันนี้ใครยังไม่หมด ก็เลยต้องผสมไปก่อนใช่ไหม บ่อนู้นนะ สองนี้สองนี้ บ่อนู้น ผสมแล้วกำลังจะเป็นตัวครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตักแม่ปลาออก ดูสิ มีอะไรอีก ดูตัวบ่อนี้ บ่อนี้ บ่อนี้ ว้าวบ่อนี้ครับไข่เต็มเลย
เราไปบ่อน้ำก่อน
กำลังแตกเป็นตัว ส่องส่องให้พ่อหน่อย ว้าว เห็นปลาตัวเล็กไหมครับเพื่อนๆ
เห็นสิ
ว้าว ไปไหนต่อนาราไปไหนต่อ ไปไหนต่อ โอ้โหนี่ครับ
กัดไม่ออก
พลพรรคของเรา ส่องไฟพ่อหน่อยมีอะไรอีกดูซิดูซิ
เฮ้ยมีคุณแม่ขายาว
ว้าวแล้วเจอไปทำอะไรตรงโน้น
บ้า
ดูปลา อันนี้เราก็มีปลา ปลาบ่อเล็กเยอะครับโอ้โห
ตรงนู้นตาปลาดุก
อ่ะ ส่องให้เพื่อนๆของเราดูหน่อย
ปลาดุก
เอาบ่อนี้ก่อน บ่อนี้ส่องซิลูกส่องเด้ ตอนนี้บ่อเล็กปลาเล็กเห็นไหมครับ
แล้วนี้ล่ะ
อันนี้ปลากำลังโตอันนี้เดือนอ่าปลาได้เดือนหนึ่งนะครับ
เด้อ
ส่วนอันนี้ปลาได้ยี่สิบวัน อันนี้ยี่สิบวันครับ
ตรงนู้นเหรอ
อันนู้นเหมือนกันยี่สิบวัน
อัน
อันนี้ส่องไฟหน่อยอันนี้พ่อปลาก็ยังอยู่นะครับ นี่พ่อปลายังอยู่
ตรงไปอันนี้
แกงนี้จะได้ยี่สิบวัน
มาตรง
อันนี้อันนี้ปลาสิบวัน อันนี้ปลาสิบวันครับ นี่กำลัง กำลังจะเริ่มแข็งแรงใช่ไหม นี่ปลาสิบวัน อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ปลาสิบวัน วันนี้จิ้งเหลนลงด้วยใช่ไหมนั่นล่ะ
จ้า
จิ้งเหลนลงครับ
จะมันตาย
อันนี้ปลาสิบห้าวัน อันนี้หาไม่เจอละ <laughs> หาไม่เจอเอ๊ะอยู่ไหนนะหาพ่อดิส่องไฟพ่อดิ อันนี้ปลาสิบห้าวันหาไม่เจอครับ อันเนื่องจากว่าจิ้งเหลนมันลงใช่ไหม กินของเราหมดเลย
ใช่ นี่มีหน้าคนด้วย
อันไหนไหนดูดิ
นี่
ว้าว
คุณแม่ขายาวเนี่ยหนูตั้งชื่อมัน
จริงปะ
อ้าวหนูเห็นในเกมปั๊ปปี้มันชื่อว่าคุณแม่ขายาวก็เลย
ว้าว เหรอ
แบบว่าคุณแม่ขายา
ว้าว
ว
อะไรนะเจ้า
ยาว
อันยาวเหรอเจ้า
ยาว
โอ้โหอันนี้ปีนข้ามข้ามรถไปเลย อันนี้อะไรนะล่ะ
ลูกตัวเล็ก อันนี้ตัวเล็ก
หืมนี่ตัวเล็กใช่ไหม
ใช่
อันนี้กิจกรรม
แต่ตัว
ของบ้านบ้านเรียนโฮมสคูลครับมาเรามาส่องปลากัน ครับ อันไหน ไปเราไปดู ตรงโน้นกัน
คุณแม่ ตรงนี้มีทั้งตัวเลย
อะไรนะ
แต่คุณแม่ขายาวมีตัวด้วย
อะไรเจ้า
ยาว
ได้ยาวเหรอเจ้า
ป้าป้าอ๋อ
ไหนเจ้า ว้าวนี่ครับโรเจอร์ฮะ ใบกำลังซุกซน
ไปหลับน่ะ
ไปเลยทำไมไฟดับล่ะ ว้าว
เมื่อวานอ่ะ
โอ้
เมื่อวานอ่ะไฟมันปิดแล้วหนูดูเจ๊อยู่นะแล้วหนูนั่งดูอยู่ดีๆนะไฟมันดับแล้วก็เปิดได้
จริงป่ะ
ดับเลย
ไปเลยเดี๋ยวไปดูเน เนตากันครับเพื่อนๆครับ ว้าว เออใครวาดไว้ล่ะ
น่าจะเพราะหนูว่าหนูเห็นในเกมป๊อปปี้ไง
ไหนใครวาดไว้ดูดูสิโอ้โห
นะ
เพื่อนๆครับ นี่มันผนังบ้านหรือว่า เขาเขียนอะไรไว้ดูสิอันนี้รูปอะไรนะ
คุณแม่ขายาวค่ะ
คุณแม่ขายาวใครเป็นคนวาด
ยาวเพราะหนูเห็นในเกมป๊อปปี้แบบว่ามันมันเขียนง่ายดีหนูเลย
ป๊อปปี้เพย์ไทม์ใช่ไหม
บ้าใช่
ไป โอเคครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้เรามาส่องปลาเวลากลางคืนกันเรียบร้อยแล้ว เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย บ๊ายบายยังเจ๊บ๊ายบายยัง บ๊ายบาย
น่ากลัวว่ะ
เฮ้ยน่ากลัวเจ้าน่ากลัวเจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้า เดี๋ยวพ่อถ่ายรูป